ผู้สูงอายุที่เจอปัญหาขาชาบ่อยๆ เท้าชาบ่อยๆ ต้องเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ด้วยการยืดเส้นตามวิดีโอนี้ จะช่วยทำให้อาการชาลดลง
มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ กดลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผม X คนนี้คือแม่ผมเองครับ ปีนี้อายุ หกสิบแปด ปีแล้ว ปัญหาขาชา เท้าชา เป็นหนึ่งในปัญหายอดฮิตของผู้สูงอายุนะครับ ตัวแม่ผมเองก็ไม่รอด <laughs> เคยมีปัญหานี้มาตั้งแต่ตอน สอง ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นเบอร์เป็นบ่อยนะครับ เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้หายไปเลยนะ เพียงแต่ว่ามันลดความถี่ลง ลดความรุนแรงลง แทนที่จะเป็นบ่อยก็เป็นน้อยลง แทนที่จะเป็นหนักก็เป็นเบาลงนะครับ ผู้สูงอายุท่านไหนที่ไม่อยากจะมีปัญหาเท้าชา อยากลดอาการเท้าชา ก็ลองทำตามได้ ท่าวิดีโอนี้มันเป็นท่าที่ทำง่ายๆได้ที่บ้านเลย เป็นท่านั่ง แต่อย่าลืมดูแลปัจจัยอื่นๆด้วยนะ เพราะว่าการที่มีปัญหาเท้าชาเนี่ย เราต้องดูแลเรื่องระบบประสาทด้วย ดูแลเรื่องสมองด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำให้การไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงที่ส่วนเท้าส่วนขาเนี่ยดีขึ้น อ่ะ ไม่ต้องพูดมากเนาะ แดดมาละ ไปพร้อมก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ทำง่ายๆที่บ้าน เพราะมันเป็นท่านั่งอยู่แล้ว อ่า เริ่มจากท่านั่งก่อนนะ อ่า อันนี้นะ คีย์สำคัญคืออะไรไหมครับ สังเกตดูนะกระดูกสันหลังเขาเนี่ย ให้ยืดกระดูกสันหลังขึ้น บางคนที่ยังรู้สึกว่านั่งตัวตรงไม่ได้ใช่ไหม ใช้มือเห็นไหม ใช้มือช่วย ใช้มือช่วยดันให้ตัวตรงขึ้นมา เสร็จแล้วตาก็มองไปไกลๆนู่นนะครับ วิธีการนะครับ ท่าแรกก็คือเหยียดข้อเท้าไปนะ เหยียดไปให้สุดนี้นะ พยายามเหยียดไปให้ตรงเลยนะ เสร็จแล้วก็กระดกกลับเข้ามา อ่า กระดกกลับเข้ามา ค้างไว้หน่อย กระดกพยายามนะ พยายามให้อันเนี้ยเข้ามาใกล้หน้าแข้ง พยายามให้นิ้วเข้ามาใกล้หน้าแข้ง อ่ะ เล็บยาวแล้วยังไม่ให้ตัดเลย <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วก็เหยียดกลับไปมา เหยียดทั้งนิ้วเลยนะ เหยียดทั้งนิ้วเลย ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็กระดกกลับมา นับหนึ่ง อ่ะ ระหว่างทำเนี่ย ให้ตัวตรงไว้นะ อ่ะ ไปมาทำต่อเนื่องเลย เหยียดออกไปให้สุด เหยียดไปให้สุด เหยียดนิ้วด้วย เหยียดนิ้วด้วย อึ๊บ เหยียดนิ้วด้วย อ่ะ แล้วกลับมา อึ๊บ สอง อ่า อึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวช่วยจับหน่อย จับหน่อย อ้าว ปึ๊บ เห็นไหม ถ้าเหยียดได้สุดเงี้ยจะสวยเลยครับ อ่ะ กลับ กลับ สาม อ่ะ เหยียดมา ชืบ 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 อ่ะ กลับ กระดกกลับไป แล้วก็ไปสี่อะชืบเหยียดนิ้วมา เหยียดนิ้วมา ฮึบ ห้า ไปมาทำเองเลย ดีมาก อ่าหก นี่หก อ่าเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปด้วยนะ กับเจ็ด กลับมา เจ็ด อ่าอย่างนี้นะ แปด แปดอ่าทำได้ที่เราทำได้ ยังไง เก้า อืออ่ะกลับมา เก้าพยายามปุ๊บ อ่า สี่เปลี่ยนนิ้วเหยียดนิ้วมาเหยียดนิ้วไปด้วย กลับมา สี่ อ่าโอเค ถ้าถัดมานะครับเดี๋ยวนะขยับมาตรงกลางเสื่อหน่อยถอยมานิดนึง โอเคอยู่ตรงกลางเสื่อละ อย่างแรกเนี่ย ให้กางขา พอประมาณนะเท่ากับ เท่ากับไหล่แล้วอ่ะกว้างเกินไปก็ไม่ดีแคบเกินไปก็ไม่ดีนะให้เท่ากับไหล่เราเสร็จแล้วก็จากก้นนะ จนถึงหัวเนี่ยอย่าลืมนั่งตัวตรงขึ้นมา นั่งตัวตรงขึ้นมาแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นอ่า บางคนท่านี้ก็นั่งตัวตรงไม่ได้แล้ว ต้องออกแรงมือยืดขึ้นมาแล้วแค่นี้ก็รู้สึกตึงน่องตึงขาหลังหมดแล้วก็โอเค แต่ถ้าจะอย่างสมมุติว่าอย่างแม่ผมเนี่ยเขาออกกำลังกายมาประมาณสองปีละ ความยืดหยุ่นเขามีพอสมควรละเพราะฉะนั้นอ่าถ้าใครสมมุติว่านั่งตัวตรงได้แล้วนะครับก็ทำตามเขาได้เลยอ่าอันต่อมามาปล่อยมือ ปล่อยมือนะครับนั่งตัวตรงจากนั้นนะ หายใจออกพยายามเอื้อมไปทางนู้นเอื้อมไปทางนู้นไม่ไม่ใช่แตะเท้านะพยายามให้เลยเลยอ้าวฮึบหนึ่ง กลับมานั่ง อย่างนี้นะอื้อเอื้อมไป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 ตึงไหมตึงไหมนะอืมสองอ่าระหว่างนี้พยายามกระดกนี่เพื่อกัน อ่าไปเอื้อมไปเอื้อมให้เลยให้เลยให้เลยเป้าหมายคือเลย อึ๊บ สามนั่งตัวตรง อ้าวฮึบอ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 ึบ สี่นั่งตัวตรง อ้าวอึบอ่าลองทำเองนะลองทำเองนะ อึบ อ่า ถึงไหม ดีพยายามยืดกระแดงกระดูกสันหลังขึ้นยืดแล้วไปนู้นอึบโอ้ อากาศดีตัวตรงไว้ ยืดไปนู้นอืบ เจ็ดนั่งตัวตรง อ้าวฮึบไปไหนมาไปไหนมาเอาเอาหน่อยเอาหน่อย อึบ แปดกลับมานั่งตัวตรง อ้าวต่อมาอื บปึ๊บอ้าว สุดท้ายเราทำเองสิ ชุบ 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 สี่ตึงไหม อ่าโอเค อ่ะ ท่าต่อมานะมาเอาขาลุกขึ้นมาคานก่อน อ่ะเดี๋ยวนะโทษทีเดี๋ยวลืมไปท่าต่อมา ไขว้ขาจำได้ไหมอ่ะไขว้ขาก่อนเอาขาไหนก่อนอ่าเดี๋ยวขยับมาตรงกลางเสื้ออะไรดีจะได้ไม่ ชึบอืมเอาขาซ้ายก่อนใช่ไหม จะเอาขาซ้ายหรือขาขวาก่อนซ้ายก่อน ไขว้ขานะก็คืออย่างนี้นะ สำคัญคืออะไร สำคัญคือมามาขยับห่างมาหน่อยนึงก็ได้ สำคัญคือทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันยืดขึ้นมานะ แล้วบางคนเนี่ย แค่นี้อาจจะตึงไปก็อย่างนี้ก็ได้ นะครับเราจะรู้สึกตึงตรงก้น ขาที่ไขว้อยู่นะอย่างสมมติอย่างนี้ตอนนี้แม่ผมเขา ขาซ้ายใช่ไหมเขาก็จะตึงตรงก้นตรงนี้ ด้านซ้ายเดี๋ยวถ้าสมมติเป็นขาขวาก็จะเป็นขา แล้วก็พยายามยืดขึ้นมาใช้มือช่วย พยายามนะความเป้าหมายของเราคือพยายามให้หน้าอกเนี่ย ไปเลย กับหน้าแข้งตรงนี้ของตัวเองนะอ่ะนี่เขา
กระเถิบขา
นี่เขาเริ่มทำได้แล้วใช่ไหมของเขานะเขาก็ขยับเข้ามาแล้วมือมาดันตัวตรงดันตัวตรงเออเนี่ยนะ อ่ะหายใจหนึ่งอ่ะคอไม่ต้องยื่นเอาหน้าอกนะ สอง สามตรงนี้นะ สี่ดีมากมะปึ๊บห้า โอ้ นี่นะเจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ พอนี้เสร็จปุ๊บค่อยๆนะทิ้งขาลงมาบิดตัวนิดนึงตึงไหม ตึงไหม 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 ตึงไหมเออเออบิดตัวช้าๆนะช้าๆนะท่านี้ อ่ากลับไป อ่ะเสร็จแล้วเปลี่ยนขานะครับ อย่าลืมนะ คนที่ทำเก่งกว่าแม่ผมมันมี คนที่ฝึกบ่อยๆอ่ะแต่แล้วก็ต้องเก่งเป็นยืดหยุ่นเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยต้อง เน้นคุณภาพก่อนอย่าเน้นปริมาณนะครับทำเยอะไปแล้วถ้าทำผิดก็ไม่มีประโยชน์นะอ่ะยืดตัวตรงใช้มือช่วยนะ อ่าทีนี้ขาข้างนี้เขาค่อนข้างจะตึงหน่อย อ่ะมาอึ๊บ ดันดันเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย อ่ะมาดันตัวขึ้นอึ๊บอ้าวหายใจมาโน้มมา หนึ่งตึงไหม สองตึงไหม ไปสามดีดียืดยืดยืด โน้มมาโน้มมามือดันสี่ อึ๊บ มา ตึงนะตึงนะ อึ๊บ โอ้ หายใจช้าๆมาหายใจช้าๆอึ๊บเจ็ด แปด เก้า อีกทีหนึ่ง อือ อ่าเสร็จแล้วค่อยๆนะโน้มเบี่ยงหน้าหน้ามาทางนี้หน้ามาทางนี้หน้ามาทางนี้ ตึงไหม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  อึ๊บชืบหายใจหน่อย อ่าแล้วก็ค่อยๆกลับมา อ่ะแล้วก็คลานคลานจำได้ไหมท่าคลาน เอาขาซ้ายหรือขาขวาก่อน จะเอาขาซ้ายหรือขาขวาก่อน อ่ะเอามาเลือกก่อนจะเอาขาซ้ายหรือขา
ตรง นี่ตรงกลางนะ
อ่ะตรงกลางละจะเอาขาซ้ายหรือขาขวา
ขาขวา
อ่ะขาขวาก่อนแต่ยังไงก็ต้องทำทั้งสองขานะเพราะว่าเรามีสองข้างนะอันนี้อันนี้วิธีการ set up นะถอยไปก่อนนะถอย เยอะไปเยอะไป หัวเข่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งโน้มต้อง set up จากจากจุดเริ่มต้นกันหัวเข่านะ ลงไปก็เป็นข้อเท้าสะโพกอันนี้ห่างไปนะถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึงเออ ถอยนิดนึงเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขยับมาหน้าหน่อยไหมขยับมาหน้าหน่อยสะโพกอ่ะไหมอ่ะพอละอ่านี่นะสะโพกหัวเข่าหัวเข่าข้อเท้าอ่าเห็นไหมครับเสร็จแล้วปุ๊บค่อยๆโน้มไปข้างหน้านะ อึ๊บ หนึ่งทรงตัวอยู่ไหม อ่าแล้วกลับมา อ่ามาปึ๊บ สอง อ่าลองกางแขนดิกางแขนดิ ฮึบ สาม ฮึบอ่าค้างไว้หน่อยนึงนี่นะตำแหน่งนี้มันจะตึงนะตรงนี้จะตึงนะ สี่กลับไปมายืดอกยืดอกฮึบมา ห้า อ่าไปอึ๊บ หกดีตึงไหม อึ๊บ เจ็ดไปมา แปดแมงวันไหม เก้า ครั้งสุดท้ายค้างไว้หน่อย ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะถอยกลับมานิดนึงอ่ะอย่างนี้นะจากตำแหน่งนี้นะ จากตำแหน่งนี้นะ เปิดข้อเท้าออกมา ได้ไหมอ่า แล้วก็ไปด้านซ้ายหุบเข้าไปหุบเข้าไป เออเปิดออกมา หุบกลับไป สองมาทำต่อเนื่องเลย สาม ไปต่อเลยไหมต่อเลย สี่ ไปต่อเลย ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เก้า ทีหนึ่ง สิบโอเคสลับขามา เป็นขาซ้ายอยู่ข้างหน้า ชุบขาซ้ายอยู่ข้างหน้า อ่าไกลไปไกลไป ไกลไปไกลไป ถอยนิดนึงอ่าเนี่ยนะอย่าลืมนะหัวเข่าข้อเท้าสะโพกหัวเข่า อ่านะตั้ง set up ก่อนนะ พร้อมแล้วนะ อ่าโน้มฮึบ หนึ่งช้าช้าไหมช้าช้า อึ๊บ สองดีช้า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 ไม่ต้องรีบ สาม อึ๊บ สี่ดีมาก อึ๊บ ห้า ไป อึ๊บ โอ้ ไปต่ออึ๊บ เจ็ด อึ๊บ แปดดีมากสวย อึ๊บ เก้าครั้งสุดท้ายค้างไว้หน่อยฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะทีนี้จำได้ไหม ปึ๊บ กลับไปเข้าหุบเข้า หนึ่งแบะออก หุบเข้า สองแบะออก หุบเข้า สามปึ๊บได้เอาไป สี่ดีมากไหม ปึ๊บ ห้าไป ปึ๊บ หก ปึ๊บ เจ็ดไปต่ออึ๊บ แปดอึ๊บ เก้าไปต่ออึ๊บ สิบอ่าทีนี้สลับขามาสลับขาท่าสุดท้าย จำได้ไหม อ่าสลับขานะ ขาขวาขึ้นมา ทีนี้ยืดขาขวาไปไกลหน่อยนึงอ่าเอ้ยเอ้ยอ่าทีนี้นะค่อยๆเอามือลงมา มือพยุงที่พื้นอ่ามือพยุงที่พื้น อ่าแล้วพยายามแอนตัวไปข้างหลังอึ๊บตึงไหม อ่าหายใจค้างไว้ หนึ่ง สองตามองนี้นะพยายามยืดตัวยาวๆสามมือช่วยพยุงเห็นไหม สี่ ห้า อ่า หกตึงไหม เจ็ดอุ้ยเล็บยาวละเดี๋ยวต้องตัดไปเดี๋ยวกลับไปต้องตัด แปดตึงนะ เก้า สิบอ่าสลับขา เป็นขาซ้ายมาข้างหน้าฮึบขามาข้างหน้า ชุบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียบไปง่ายนิดนึง ง่ายนิดนึง ไปง่ายนิดนึงอ่าทีนี้มือมือตัวพยุงนะยืดตัวยาวๆยืดตัวยาวๆแล้วเสร็จแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยืนขึ้นมาหมายถึงว่าให้กระดูกสันหลังมันยืดออกมาอย่างงอหลัง เสร็จแล้วก็แอนตัวไปข้างหลังอึ๊บอ่าแล้วมือช่วยพยุงไว้ ลงไปได้ไหม อ่าถ้าลงไปได้ยิ่งตึงใช่ไหมอ่าไปหายใจหนึ่ง อึ๊บสอง อึ๊บสาม อึ๊บสี่ อึ๊บห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค เรียบร้อย
เพื่อนๆลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะ มันไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ แต่ว่าดีขึ้นแล้วก็ความถี่ที่จะชาลดลงค่ะ